น้ำเต็มบ่อแล้ว อ่า วันนี้น้องกิมก็จะได้ปล่อยหอยครับนี่ สี่ร้อยโต้ครับสี่ร้อยหน่วยอ่าปล่อยลง อ่า สวัสดีครับยายหมานพิศกแฟมิลี่ครับ มื้อนี้พามาเฮ็ดบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่ครับ ขยายเพิ่มอีกหนึ่งบ่อครับ เพราะว่าบ่อเก่านี่เขา ขยายพันธุ์ได้หลายเติบแล้วครับ ก็เลย ที่เฮ็ดบ่อเพิ่มอีกหนึ่งบ่อ มื้อนี้สิใช้ พลาสติกสีขาวรอง รองพื้นครับ รองบ่อ กันซึม ส่วนบ่อเก่านี่สิเป็นสีดำครับ ลองเบิ่งสิแตกต่างกันจั่งใดบ่ นี่ครับบ่อเก่า ต้องล้อมแยงครับบ่ล้อมฝนตกออกครับ ครับความเลิกได้ ขั้นตอนต่อไปก็ คือการปูบ่อครับ พลาสติกนี่ก็ ร้อยแปดสิบบาทครับ สี่เมตร ประมาณนี้ครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เอาน้ำลงบ่อครับ เอาน้ำลง อัน ให้น้ำเขาไหล เขาไหลระดับไหลพื้นที่ของเขาก่อนครับ ทางสิกบ สิกบขอบที่หลังครับ ก็ประมาณนี้ครับ ความกว้างก็สิอยู่ระหว่างจักสองเมตรครึ่ง ความยาวก็สิอยู่ระหว่างจักสาม สามเมตรครับ สามเมตรกว่าๆ เพราะว่าผาย่างนี่สี่เมตรนะความยาวครับ ก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้จากขอบบ่อ นี่ครับเขาก็เริ่มไล่พื้นที่ลงแล้วน้ำ ใส่น้ำ หลายเติบอยู่ครับจังสิเต็มบ่อนี่ใหญ่ อ่าในที่สุดก็สำเร็จแล้วครับ เป็นบ่อ เลี้ยงหอยอย่างสวยงาม
Okay. Yeah.
เนี่ย น้ำเต็มบ่อแล้ว อ่า วันนี้น้องกิมก็จะได้ปล่อยหอยครับนี่ สี่ร้อยโต้ครับสี่ร้อยหน่วยอ่าปล่อยลง อ่า หอยสี่ร้อยหน่วยครับบ่อนี้ว่าสิลองขุนเบิ่งครับ เอาน้ำใส่อีกเอาน้ำใส่หลักเข้าเล่เข้าเล่ ใส่หลายๆใส่หลายๆ อ่า ก็มีใส่บ่ใหญ่หรอกครับ นี่ใส่นี่ อายุประมาณสองเดือนครับ หลุดใส่นี่ ที่ผม เฮ็ดบ่อก่อน เขาก็ออกหลายอยู่ครับ เก็บมาสี่ร้อยหน่วยมังกรมือหลังจังสิเก็บมาเพิ่มอีก ประมาณนี้ครับทางพี่สิตื่นแน่สิตื่นครับ ฟังนี่สิเลิกไว้ใส่ดินนะครับเอาดินลง เอาดินลงแล้วก็สิปลูกพวก จะเอาลงพวกผักตบพวกต้นต้นเกาะนะครับสิลงปลูก ครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วหนึ่งบ่อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ